จ้า อันแกงขี้เหล็กค่ะ จะอ่อมขี้เหล็ก อ่อมหรือแกงก็เหมือนกัน นี่ขี้เหล็กต้มแล้วสองน้ำนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเบือ ข้าวเหนียวแช่ หนัง ที่เฮาจี่แล้ว จี่แล้วก็ต้มใส่ผักขี้เหล็กพร้อมกันนะคะ มันจะได้เปื่อยดี ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีแกงขี้เหล็กหรืออ่อมขี้เหล็กนะคะเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิเอาข้าวแช่ ข้าวเหนียวแช่มาตำให้ละเอียดก่อนเนาะค่ะเนาะ พอตำละเอียดแล้วเฮาก็สิใส่พริกลงไป ก็ตำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พอตำพริกละเอียดกะข้าวเบือแล้วแล้ว เฮาก็สิเอาน้ำยานางที่เฮาคั้นแล้วนะคะพี่น้อง เทลงใส่หม้อนะคะ เทแล้วก็คนคนคน เราจะเอาน้ำยานางเทลงใส่หม้อที่มีใบขี้เหล็กต้มสุกแล้ว จากนั้นเราก็จะคนๆ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำใบยะนางมากอยใส่ครก ใส่ข้าวเบือให้ละลาย ไม่ให้จับเป็นก้อนนะคะ พอบ่ให้มันจับเป็นก้อนนะคะพี่น้อง แล้วเราค่อยเทใส่หม้อเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่หม้อ แล้วก็คนๆ เลยค่ะ คนๆ ให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่ตะไคร้นะ อย่าลืมนะ เราใส่ตะไคร้หั่นทุบๆ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จากนั้นเราก็จะใส่ จากนั้นเราก็ใส่หนังลงไปเลยค่ะ หนังเค็มที่เราต้มสุกแล้ว แล้วเราก็จะเอาไปค้างหม้อนะคะ เสร็จแล้ว มันเดือดแล้วเนาะ ใส่เครื่องปรุงปลาร้า ใส่ผงชูรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะชิม แล้วเราก็จะใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ชิมเลยค่ะ ชิมเลย ชิมได้ที่แล้ว มันนัวได้ที่ตามใจเจ้าของแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องใส่แมงลักหรือผักอีตู่ค่ะ ลงไปเลย ชิมได้ที่ อย่างที่เจ้าของมักแล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ บางคนก็จะใส่ชะอมเด้อ ค่ะ หอมค่ะ หอม เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงอ่อมขี้เหล็กค่ะ อาหารอิสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ